วันนี้จะมารีวิวเจ้าคาม่ากันนะครับ ที่หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็นตัวแท้งในทีมถึก แต่ว่าหน้าที่จริงๆของมันนะครับก็คือตัว heal ตัว support ทีม โดย skill จะประกอบไปด้วยการโจมตีปกตินะครับ แบ่งเป็น scale damage สองส่วนคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีเวทนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น output damage เวท แล้วก็บวกกับ หกสิบเปอร์เซ็นต์พลังป้องกันนะครับ อัปเกรด skill นะครับจะมีความสามารถพิเศษเพิ่มเติมก็คือว่า สาม เป้าหมายนะครับแล้วก็จะเป็นการแปะ debuff ลดปริมาณความเสียหายทุกประเภทนะครับ หกเปอร์เซ็นต์อัตราติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่อง สอง turn skill หนึ่งจะเป็น skill โจมตี สาม เป้านะครับ โจมตีแบบไม่สนป้องกันในอัตรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์โดย scale damage จะแบ่งเป็น สอง ส่วนคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเวท ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ของพลังป้องกันนะครับ โดยจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม hit อัปเกรด skill จะเป็นการเพิ่ม scale damage นะครับ แล้วก็การที่โจมตีนะครับสามเป้าหมาย สาม ฮิตเนี่ย หมายความว่าเป็นตัวล้าง Void Shield จำนวนฮิตนั่นเองนะครับ อย่างเช่น Void Shield เป็นฮิตของเจ้าคาย หรือว่าเจ้าคางูระเป็นต้น skill ที่ สอง จะเป็น skill หลักของคาม่าเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าข้อเด่นสุดของเจ้าคาม่าคือการเป็นตัว heal นะครับ ก็คือทุกครั้งที่มันโจมตีไปนะครับ จะเป็นการ heal ขึ้นมานะครับพันธมิตรทั้งหมด ห้า เป้าเนี่ย เท่ากับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของ damage ทั้งหมดที่ทำได้ โดย damage ที่คำนวณนะครับจะเป็นแบบทะลุทะลวงก็คือจัดการพวกที่เป็น Void Shield ได้ scale damage คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โจมตีเวท ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ป้องกันจำนวน สาม ฮิตเช่นกันนะครับ เหมือนกับ skill หนึ่งคือใช้ในการล้างพวก Void Shield เป็นฮิตได้ จากนั้นถ้าเกิดคุณสะสมนะครับ ตัวที่เป็นยืนหยัดได้ สี่ ผลเนี่ย สี่ stack นะครับ จะเป็นการ scale damage เพิ่มเติมนะครับ ก็คือเกือบเกือบสองเท่านะ จากโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบเก้า แล้วก็จากตัวที่ป้องกัน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เป็น สี่สิบห้า ถ้าอัปเกรด skill ขึ้นไปนะครับ ก็จะแรงขึ้นอีกใน scale damage แล้วก็การ heal ก็แรงขึ้นเช่นกันนะครับ เป็น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์จาก สามสิบเอ็ด ของปริมาณความเสียหายที่ทำได้และที่โหดสุดคือจะเป็น ซี หก นะครับ เปลี่ยนจาก สาม เป้าเป็น ห้า เป้า ซึ่งแค่การเปลี่ยนจำนวนเนี่ยจะทำให้ปริมาณการ heal เพิ่มขึ้นมากนะครับ เพราะว่า damage จาก สาม เป็น ห้า เป้าเนี่ยเท่ากับว่าแรงขึ้นอีกราวๆนะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว โดยรวมแล้วถึงแม้มันจะเป็นกึ่งๆตัวแทงนะครับที่ damage โดยรวมอาจจะไม่ได้เทียบเท่ากับพวกตัว damage หลักเพราะว่าเราไม่สามารถใส่ที่เป็นอัตราคีหรือว่าโจมตีจุดอ่อนได้มากนักนะครับ ต้องไปลงพวกเกี่ยวกับการบล็อกการป้องกันซะมากกว่าเนี่ย แต่อย่างน้อยๆก็ยังคาดหวังในส่วนของการ damage ยิ่งมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่ง heal กลับมาได้มากเท่านั้น สุดท้ายก็จะเป็น passive นะครับที่เกี่ยวข้องกับ skill หลักก็คือ อันดับแรกนะครับจะเป็นการเพิ่ม buff นะครับให้กับสายสมดุล หรือว่าสายที่เป็นสัญลักษณ์ตัวนี้นะที่เป็นรูปดาวห้าแฉกนะครับสีม่วงก็คือธาตุมืดทั้งหลาย จะเป็นการเพิ่มปริมาณความเสียหายนะครับ ก็คือแค่มันยืนอยู่เฉยๆอ่ะก็ทำให้นะครับทีมที่เป็น damage ธาตุมืดอ่ะเก่งขึ้นแล้ว ซึ่งในอนาคตความสามารถตรงส่วนนี้ผมจะมีการจัดทีมที่เป็นดาวห้าแฉกสีม่วงทั้งทีมนะ ถัดมาจะเป็นเรื่องของ stack นะครับ ตัวที่เป็นยืนหยัดนะก็คือทุกครั้งที่ถูกโจมตีเนี่ยหนึ่งครั้งเก็บหนึ่ง stack หนึ่ง stack จะเพิ่มในส่วนของเพิ่มพลังป้องกัน สิบสามเปอร์เซ็นต์ถ้าสี่ stack ก็เพิ่มอยู่ที่ สิบสามคูณสี่เท่ากับ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ นอกจากนั้นนะครับในระดับที่เป็น ซี สอง ยังเพิ่มอัตราบล็อกถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทำให้ทำค่าบล็อกเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ง่าย ถัดมาในส่วนของ buff พันธมิตรนะครับก็คือทั้งหมดจะได้รับลดทอนนะเป็นการลด damage นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเป็นฮิตนะก็คือได้แค่ สามฮิตแรก แล้วก็จะเพิ่มขึ้นอีกทุกครั้งที่เจ้าคาม่านะครับโจมตีครบ สอง ครั้งไม่ว่าจะเป็นโจมตีปกติบวก skill หรือว่า skill บวก skill ก็ตาม ก็จะเป็นการซ้อนทับไปเรื่อยๆนะครับทำให้ถ้าจะพูดได้ว่าลดทอน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลดทอนให้กับทั้งทีมตลอดเวลาเอาง่ายๆว่าแค่คาม่ามายืนเฉยๆนะเราได้ออกค่า skill โจมตีบ้างนะครับทั้งทีมก็จะอึดขึ้น ในส่วนของการอัปเกรด skill นะครับตัวที่เป็นการเพิ่มปริมาณความเสียหายเนี่ยจาก สิบสองเปอร์เซ็นต์ จะกลายเป็น สิบห้า นะครับอันนี้ก็คือเป็น buff ของธาตุมืดเท่านั้น โดยรวมๆเราจะเห็นได้ว่าเด่นสุดก็คือเป็นความสามารถในการ sup ทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นการเสริม damage ให้กับธาตุมืด การลด damage ให้กับทั้งทีม หรือแม้กระทั่งตัวมันเองนะครับที่จะถึกขึ้นเรื่อยๆตามเวลา และเมื่อถึง สี่ stack ปุ๊บนะครับ skill ที่ สอง ก็จะเป็นการกดใช้งานเพื่อทำให้ damage นะครับแรงขึ้นก็เท่ากับว่า heal แรงขึ้น สอง เท่า ซึ่งในสภาพที่เก็บ สี่ stack นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมทำอยู่ที่ ซี สาม เข้าไปแล้วนะก็คือ damage โดยรวมถ้าเกิดอัพมาถูกทางนะครับ skill เนี้ยจะไม่ heal นะครับแรงอยู่ประมาณ หกพันถึงเจ็ดพัน เลยทีเดียว ขึ้นอยู่กับปริมาณ damage ที่ทำได้ด้วยนะครับถ้าเกิดศัตรูมันถึกมากๆเนี่ยก็จะลดปริมาณการ heal ลงด้วย ในเบื้องต้นอุปกรณ์ของเจ้าคาม่านะครับผมแนะนำให้ใช้เป็นเซตป้องกันไปก่อนนะเพื่อที่มันจะจัดสรรได้ง่ายกว่าเพราะว่าในช่วงแรกก็คือถ้าเกิดคุณจะทำเซตอื่นที่มันเฉพาะเจาะจงอ่ะอย่างเช่นว่าถ้าเกิดจะทำเป็นสาย damage ไปเลยนะครับก็คืออาจเป็นพวกอัตรา critical จุดอ่อนนะก็ต้องมีเนื้อในนะครับเป็นอัตราบล็อกให้รวมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำได้ยากนะเวลานี้ ในส่วนของเซตบล็อกผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่สำหรับคาม่านะครับเพราะว่าคาม่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะมันไม่ได้เป็นตัวยั่วยุนะครับเพราะฉะนั้นการที่ดึง damage ไปที่ตัวมันอ่ะไม่ได้สำคัญขนาดนั้น เพราะฉะนั้นก็จะใช้เป็นเซตป้องกันทั้งหมดนะครับเป็น option พลังป้องกันเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงแหวนป้องกันด้วยนะครับเพื่อให้ skill ที่เป็น skill หลักตัวนี้ออกได้แรงที่สุดตามค่าป้องกัน ซึ่งน่าจะทำให้บทบาทการเป็น healer ของเจ้าคาม่านะครับทำได้ดีมากๆในส่วนของการยืนทน damage ให้ได้นะครับเนื่องจากว่ายังไม่ได้ทำเป็นบล็อกนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะต้องเล่นคู่กับตัวละครตัวหนึ่งก็คือเจ้าลูดี้นั่นเองนะครับแล้วก็ปัจจุบันผมอัพขึ้นเป็น ซี สอง เรียบร้อยนะ โดยการเล่นคู่กันนะครับจะทำให้ได้ประโยชน์สองอย่างคือเรื่องของลิงก์ลิงก์เนี่ยจะทำให้การกระจาย damage ทำให้เจ้าคาม่านะครับที่ไม่ได้ถึกมากเนี่ย ก็จะไม่ต้องรับภาระ damage มากนั่นเอง อีกข้อหนึ่งก็คือการกางลิงก์นะครับมันจะมีผลนะครับที่ผมเคยสาธิตให้ดูนะของการ combo กันระหว่างลิงก์กับ auto heal ของของเฮเลเนีย ที่การนับจำนวน hit ของการโดน damage นะครับห้าฮิตเนี่ยแล้วก็ auto heal หนึ่งครั้งอ่ะมันนับกรณีที่มันถูกแชร์ damage ลิงก์ด้วยหมายความว่าตัวมันเองไม่ต้องโดนโจมตีโดยตรงนะครับ
ทุกสิ่ง ล้วนอนิจจัง
ซึ่งในเคสนี้ผมได้ทดสอบแล้วนะครับว่าลิงก์มีผลถึงตัวการเก็บ stack ของตัวที่เป็นยืนหยัดด้วยนะครับสี่ stack เนี่ยเวลากางลิงก์ทุกครั้งนะครับ damage ที่เข้าเจ้าคาม่าแบบแชร์ลิงก์ต่อให้มันไม่ได้รับ damage โดยตรงนะครับมันสามารถเก็บสี่ stack ได้เร็วมากๆก็คือโดนโจมตีแค่สี่ครั้งโดนใครก็ได้ จึงเกิดเป็น combo คู่กันนะครับระหว่างรูดี้ที่กางลิงก์ กับเจ้าคาม่าในการเก็บ stack ยืนหยัดให้ครบ สี่ แล้วก็ทำการโจมตีออกไปนะครับ เพื่อ boost damage แล้วก็ทำให้ปริมาณการ heal แรงขึ้น สอง เท่า และนั่นหมายความว่าการเล่นตัวละครอย่างเจ้าคาม่านะครับคู่กับเจ้ารูดี้แค่ สอง ตัวละครก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องใช้ตัวละครตัวอื่นเพิ่มเติม แบบที่หลายๆคนนะครับเคยออกแบบตัวที่เป็นทีมถึก แท้จริงแล้วสองตัวละครนี้แค่เล่นคู่กันนะครับก็ทำให้ทีมถึกขึ้นมากจากลิงก์แล้วก็ passive เพิ่มป้องกันของเจ้ารูดี้จากนั้นนะครับก็จะมีในส่วนของการเก็บ stack ของเจ้าคาม่าเพื่อโจมตีออกไปแล้วก็ heal ให้กับทีม มันจึงสามารถเล่นคู่กับ meta ปัจจุบันนะครับที่ประกอบไปด้วยตัว damage อย่างเจ้าคาย ที่ต้องเล่นคู่กับดาบสองตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นคางูระ แทโอ ก้าหาหรือว่าเฟิงเยนก็ได้นะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างการใช้งานของทีมนี้ในด่านฝันร้ายหกขีดสิบหกกันนะครับห้องแรกผมใช้เป็นตัวตามที่บอกนะรูดี้ combo กับเจ้าคาม่าแล้วก็สามตัวละคร damage หลักนะครับที่เป็นสายดาบแดงเพื่อให้เกิด Void Shield นะครับในการต้าน damage ของเจ้าคาย อีกห้องหนึ่งเหมือนใช้เป็นทีมเดด auto heal นะครับอย่างเจ้าอากิล่าแล้วก็เฮเลเนียคู่กันแล้วก็ damage เวทตัวหลักก็คือเบลิก้านะครับมีมิโฮเป็นตัวฟรีแล้วก็เจ้าลูซี่นะครับมาช่วยเสริมของตัวที่เป็นทีมเวท เดี๋ยวมาดูกันนะครับการทำงานของรูดี้ combo กับเจ้าคาม่า โดยเริ่มจากการกางลิงก์ก่อนนะครับ
ท่านเทพธิดา
เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเมื่อกี้นะครับสักครู่นะเจ้าคาม่ามันโดนโจมตีไปแล้วสองฮิต ทำให้ยืนหยัดตอนนี้เป็นสองนะครับ อ่ะตอนนี้โจมตีตัวอื่นนะครับหนึ่งครั้งสองครั้ง เมื่อสักครู่จะเห็นว่าไม่ได้โดนโจมตีโดยตรงนะครับของเจ้าคาม่าแต่ว่าได้ stack เพิ่มขึ้นมาเป็นสี่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวโจมตีไปก่อนนะครับด้วยสองครั้งของเจ้าคามเจ้าคาย จากนั้นเจ้าคาม่านะครับในสภาพเต็มสี่ stack นะโจมตีไป โจมตีสามเป้านะครับ จะทำการ heal กลับคืนมา
แห่งความสิ้นหวัง
คุณดูปริมาณการ heal นะทั้งหมด สองพัน ทั้งหมด สาม สามรอบนะก็คือเท่ากับว่าประมาณ หกพัน ผมเลยบอกว่าเจ้าคาม่าเป็นตัวที่ heal ได้แรงมากๆนะครับใช้แทนตัว heal ได้เลย
ดาบเอ๋ย จงปลิดชีพ
ในส่วนของ damage นะครับมันก็ไม่ได้แรงมากอย่างที่ผมบอกเขาแหละก็คือเนื่องจากว่ามันเป็นตัวแท้งแล้วก็ยังไม่ได้บิวเป็นตัวเซตอุปกรณ์นะครับ critical กับตัวจุดอ่อนด้วย
เปลวไฟนิรันดร์ถูกแผดเผาความผิดพลาดในโลกให้หมดสิ้น
ในขณะที่ถ้าเกิดศัตรูเหลือตัวเดียวเนี่ยยังใช้ damage เดี่ยวของเจ้ารูดี้โจมตีได้ระดับหนึ่งนะ แต่ก็ยังไม่อย่างที่บอกแหละโดยพื้นฐานสองตัวนี้เป็นตัวละคร
ภาพบนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า
สายแท้งนะ ถ้าคุณจะทำเป็นตัว damage อะก็ต้อง ไปทำตอนที่ C สูงกว่านี้ ให้มันยืนได้ก่อน ส่วนทีมหนึ่งก็จะเป็น auto
ก้าวแรกสู่ชัยชนะ
auto link นะครับ
ได้เริ่มขึ้นณบัดนี้
auto heal link แล้วก็เดท
โดนเปลวเพลิงสีดำเผาเป็นเถ้าไปซะ
สำหรับทีมนี้เนี่ยคุณน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละเพราะว่าผมใช้ให้ดูบ่อยมากในหอคอยนะ
กระเบิด
เดี๋ยวผมข้ามขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ
<laughs> เป็นไปตามแผน
ทีนี้มาดูสรุปผลรวมของ damage แล้วก็ปริมาณการ heal กันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าคาม่านะ damage ไม่ได้จัดมากแต่ดูปริมาณการ heal ซะก่อน สามหมื่นสี่พัน ถ้าเกิดเทียบกับอีกทีมหนึ่งนะครับที่เป็นตัว heal แท้ๆอย่างเจ้าลูซี่เห็นไหมต่างกันนิดเดียวทั้งที่จริงๆเจ้าลูซี่เป็นตัว heal ขนาดแท้ จึงพูดได้เลยนะครับว่าแค่คุณเอาเจ้าคาม่านะกับเจ้าลูดี้เนี่ยมา combo กันเนี่ยอาจจะไม่ต้องสูงระดับผมนะครับ ซี สอง กับ ซี สาม เนี่ยผมคิดว่า ซี ศูนย์ ซี หนึ่ง เล่นได้ ก็ทำให้ทีมของคุณแข็งแกร่งขึ้นแล้วทั้งปริมาณการลด damage ให้กับทีมด้วยนะครับ แล้วก็อนาคตผมจะทำเป็นทีมที่ combo กันกับพวกทีมสายสมดุลให้ดูให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ และต้องบอกอีกครั้งนะครับว่าตัวอย่างอากิล่านะที่เป็น combo ลิงเดสนะครับคู่กับ auto heal เจ้าเฮเลเนียเนี่ยเป็นอีกสองตัวละครนะครับที่จับคู่กันแล้วเก่งมากๆทำให้คุณมีสล็อตเหลือสามที่นะครับในการจัดวางพวกตัว heal ตัว damage เพิ่มเติม นี่จึงเป็นคู่ตัวละครที่ใช้ลิงก์ได้อย่างมีประโยชน์นะครับระหว่างคาม่ากับลูดี้แล้วก็อากิล่านะครับกับเฮเลเนีย ส่วนการใช้งานตัวละครอย่างคาม่าแล้วก็ลูดี้นะครับในคอนเทนต์อื่นอย่างเช่นพวกพี
ผู้รับใช้เจตจำนงแห่งแสง
วี พีหรือว่าการไต่หอนะครับเดี๋ยวผมจะมีทำให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ